Hyundai R60 รุ่น 7 สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย พร้อมใบแจ้งจำหน่ายพร้อมจดทะเบียน เครื่องยันม่าดีเซล4สูบ แรงดี ปั๊มดี ทำงานเร็ว เทียบเท่า PC60 ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น เก็บงานเรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน สภาพสวยเดิมๆ ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 335,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 0843338588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ